โอเคนะผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็อยู่กับเกม arsenal What the fuck? นี่ครับวันนี้จะมา เล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหหมานะ โอ้ตายเลย ไอ้แพ้อีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรอันนี้ต้องใจเย็นๆหน่อย เฮ้ยยังไงเหมือนใครผ่านไปเมื่อกี้ผมเห็นแล้วไม่เงี้ยมันไปไหนแล้ววะ โอ้เพื่อนมาเพื่อนเราฆ่าไปแล้ว เดี๋ยว นั่นไงนั่นไงแต่นั่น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 แต่นั่นนั่นนั่น What the fuck? นี่ไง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  อะไรเนี่ยมันงงหมดแล้ว โอ้โหปืนปืนปืน ปืนปืนดูดิครับปืน reload แบบนานมีปืน reload โอ้โหกำลังจะยิงแบบมันตายแล้ว ฉวยโอกาสตอนนี้ไปเลยฉวยโอกาสตอนนี้ไปเลยโอ้โห headshot นี่โอ้ยปั๊บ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 นี่โอ้โหอะไรอย่างงี้ โอ้ ผมไม่ได้เข้าตอนที่เกมมันเริ่มแบบพร้อมกันอะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกรอบครับ อุ้ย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 ตายตายเถอะ ไปไหนแล้ววะเอา สองตัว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  ไม่ใช่สองตัวเลยโอ้สี่ตัว What the fuck แล้วไง เห็นแล้ว อะไรมันโอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ โหอะไรที่ยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย โอ้ยโอ้โห ไม่ตายใช่ไหมเมื่อกี้ดูว่าโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ คนอื่นให้ยิงเป็นร้อยคนไม่ยิงยิงผมเหมือนเดิมเป็นโรคอะไรเนี่ยถามจริง เออตายได้ทีแม่ โอ้ยเกมแหลกสุดยอด อ๋อเกมแหลกทำไมวะเนี่ยโอเคโอเคสวยยังรอดอยู่ ท่านผู้ชมลองดูครับดูคลิปผมว่าเกมมันแหลกใช่ไหม นั่นไงใช่แล้ว อนุพงศ์1407ได้อนุพงศ์ข้ามมันสองรอบสามรอบแล้วยังไงเย้ยตายทีโท โอเคมันแพ้ B B I W D O โอเค นั่นไปเชิญรอบต่อไป นี่ไงนี่ไงโอ้ โอ้เป็นโรคอะไรเท่าไหร่โอ้ยลงมาข้างล่างกันสิวะ มันไม่ตายนี่ยังไงวะถามจริงเลย ยังไม่โดนยังไม่โดนมันสวย ยิงโดนอะไรอ่ะ The Flipping Pro ไงมันโปรแล้ว What the fuck? มันใช้อะไรกันไม่ได้ถามจริงสูตรโปรเลยนะเปล่า ใครที่อยากเล่นเกมแล้วก็ โบกมาแล้วก่อนนะครับไปครับ บ๊ายบาย